ผมอยากจะถามว่าการตกขาวของเพศหญิงเนี่ยครับมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็จะเกิดขึ้นเมื่อใด แล้วก็เกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุใดครับ
แม่นี่เป็นนักวิชาการจริงๆนะเป็นผู้ชายถามว่าตกขาวคืออะไรอย่าลืมไปเรียนสูตินรีแพทย์เหมือนคุณหมอนะครับ เราจะต้องนั่งรู้ว่าภายในส่วนสงวนผู้หญิงเนี่ยนะครับมันก็เหมือนผิวหนังถูกไหมเป็นผิวหนังที่เว้าเข้าไปแล้วออกมาเมื่อเป็นผิวหนังต้องมีขี้ไคลไหมครับต้องมีขี้ไคลเพราะว่าผิวหนังมันก็หลุดลอกออกไปทีนี้ขี้ไคลที่อยู่ตรงนั้นผนังของช่องคลอดเนี่ยเวลามันหลุดลอกออกมามันไม่โดนสิ่งของสกปรกมันก็ต้องเป็นสีขาวไม่ได้เป็นสีดำมันขี้ไคลเราจริงไหมครับขณะเดียวกันภายในช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีน้ำหล่อลื่นหรือมีอะไรต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นเวลาออกมามันก็จะมีลักษณะตกขาวเพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนต้องมีตกขาวนะผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีตกขาวนี่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วนะครับหรือไม่ก็ต้องโดนตัดทิ้งครึ่งตัว นะครับงั้นตกขาวนี่ก็เป็นเรื่องประจำของผู้หญิงลักษณะตกขาวที่ปกติก็คือตกขาวนั้นจะเป็นสีขาวครับลักษณะเหมือนแป้งเปียกนะครับไม่มีอาการระคายเคืองไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีรสยกเว้นเวลาใกล้มีประจำเดือนอาจจะรสเปรี้ยวๆนิดหน่อยไม่เชื่อก็ลองชิมดูนะครับนะอันนั้นเพราะว่าตอนช่วงใกล้ๆจะมีประจำเดือนเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียเจริญเติบโตมากขึ้นหน่อยพอแบคทีเรียเจริญเติบโตมากขึ้นหน่อยมันก็อึเยอะหน่อยอึเยอะมันก็เปรี้ยวๆหน่อยถ้าเกิดตอนช่วงใกล้ๆจะมีไข่ตกช่วงนั้นตกขาวก็จะเป็นใสๆเพราะมีมูกออกมาที่ปากมดลูกรสชาติตอนนั้นก็จะหวานปลาแรมปลาแรมมั้งนะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดตกขาวเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเหลืองนะครับหรือช้ำเลือดช้ำหนองหรือมีเลือดปนแบบนั้นอาจจะแสดงว่าเกิดการอักเสบขึ้นต้องให้คุณหมอสูตินรีแพทย์ทำการตรวจร่างกายดูว่าเกิดจากโรคอะไรและรักษาตามโรค แหมนี่ถามลึกซึ้งจริงๆนะอีกหน่อยต้อง เรียนรู้มาก